เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดหัวโตบล็อกทองคำแขนขีด หลังพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีปี 2530 ซองเดิมจากวัด เป็นเหรียญที่ทางวัดได้ให้กองกษาปณ์ออกแบบตามต้นแบบเหรียญเสมาหัวโตรุ่นแรก ปี 2500 จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระชนมพรรษา 60 พรรษา ในการปลุกเสกครั้งแรก ได้รับพระกรุณาจากสมเด็จพระสังฆราช ทรงเสด็จมาเป็นประธานในพิธีปลุกเสกที่วัดบวรนิเวศ วรวิหาร เมื่อพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้มรณภาพ ของที่ท่านสร้างก็หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดพิมพ์เศียรโตหลังพระอาจารย์ทิมสร้างขึ้นในปี 2500 ซึ่งถือเป็นตัวแทนของท่านก็หาไม่ได้ ปัจจุบันหายากไม่ค่อยพบเห็น ในการสร้างครั้งนี้ วัดช้างให้ได้จัดสร้างเหรียญเสมาหลัง พระอาจารย์ทิมตามแบบฉบับปี 2500 ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นสองเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์แห่งวัดช้างให้ และเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระชนมพรรษา 60 พรรษาออกแบบสวยงามไม่แพ้รุ่นแรกเนื้อหาเข้มข้นกว่ารุ่นแรก เพื่อสนองความประสงค์ที่ใช้แล้ว ดีไม่แพ้ของเก่า เนื้อหามวลสารประกอบด้วยโลหะชนวนเก่าของพระกริ่ง สายวัดสุทัศน์ และวัดบวรนิเวศ ซึ่งเกจิอาจารย์ในยุคนั้นร่วมปลุกเสก เริ่มตั้งแต่การลงอักขระเลขยันต์108 ณ ปฐมัง 14 การหลอมเนื้อโลหะทั้ง ทองคำ เงิน นวโลหะโบราณ สำริด ถือฤกษ์พิชัยสงครามเป็นมหามงคลฤกษ์เพื่อให้พบกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ชนวนธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากชนวนพระกริ่งเก่าของเกจิอาจารย์ที่เข้มขลัง แผ่นยันที่ผ่านการอธิษฐานจิตจากครูบาอาจารย์ ทั่วประเทศนำมาหล่อหลอมรวมกับแผ่นยันจานอักขระตะกรุดทิศหมอนทองคำของพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ ชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำมาร่วมหล่อเสมาหลวงปู่ทวดนี้ มีมากมาย เหลือคณานับได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถระบุรายละเอียดได้จนครบ ยังมีอีกมากที่ไม่ได้กล่าวรายละเอียดปลีกย่อยลงไป ทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีดโดยนำไปให้เกจิอาจารย์ชื่อดัง ในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวด กระแสพลังของเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดมีมากนักผู้ที่มีบุญวาสนาได้ครอบครองจงเก็บรักษาไว้ให้เป็นมรดกตกทอดต่อไป เมื่อเททองเสร็จ จากนั้นเหรียญทั้งหมดถูกนำไปปลุกเสกอีกครั้ง ที่วัดช้างให้โดยมีพระอาจารย์นอง วัดทรายขาว และพ่อท่านแดง วัดศรีมหาโพธิ์เป็นต้น ร่วมกับพระเกจิสายใต้ชื่อดังในยุคนั้นทำพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง และได้อัญเชิญดวงวิญญาณ หลวงปู่ทวดมาทรงอธิษฐานจิตด้วย ในการปลุกเสกมวลสาร ได้อัญเชิญดวงวิญญาณครูบาอาจารย์เจ้าของมวลสารมาร่วมอธิษฐาน จิตและพระอำนวยอวยพรให้พระชุดนี้ ดีทุกๆด้าน สมกับความตั้งใจของผู้สร้าง เพื่อให้ของดีอยู่คู่เมืองไทยตลอดไป และเป็นการช่วยสืบทอด และต่อยอดพระพุทธศาสนาสืบไป ด้วยบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายได้นำปัจจัยมาเช่าพระชุดนี้ ทางวัดจะได้นำไปบูรณะศาสนาสถานของวัดสำหรับวัดแห่งนี้เป็นวัดที่อยู่นอกตัวเมืองปัตตานี อยู่ห่างไกล จึงไม่ค่อยมีปัจจัยในการบูรณวัด ปัจจุบันพระเครื่องปู่ทวดที่ท่านออกโดยวัดช้างให้นั้น ราคาขยับไปแรงมาก ส่วนที่ท่านสร้างให้ไว้กับวัดอื่นๆ ก็ล้วนขยับอามไปแล้ว แต่ที่น่าจับอามองค์ ก็เหรียญเสมาปู่ทวดหัว โตเสมาปี 2530 ซึ่งถือได้ว่าเป็นเสมารุ่น2ของวัดช้าง ให้ก็ว่าได้ ซึ่งเสมารุ่น1ปี 2500 ราคาทะลุล้านไปแล้ว รุ่น2พุทธคุณไม่ต่างกันราคาเริ่มขยับขึ้นทุกวันรีบเก็บก่อนแพงกว่านี้ โดยเฉพาะเนื้อโลหะผสมกำลังมีการซุ่มเก็บเงียบ เนื่องจากพุทธศิลป์และพิธี รวมทั้งท่านเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมของภาคใต้ปลุกเสกด้วย พุทธคุณ เมตตาค้าขาย เจริญรุ่งเรือง หลีกเลี่ยงสิ่งที่ร้ายให้กลับกลาย เป็นดีพุทธคุณ เห็นฤทธิ์ทางเมตตามหานิยม เจ้านายรัก ติดต่อการงานดี เห็นฤทธิ์ด้านโชคลาภค้าขายขายของดี ขายคล่องเงินมาไม่ขาดสาย เรื่องความปลอดภัยทางรถยนต์ แคล้วคลาดไม่มีตายโหงคงกระพันชาตรี ไว้ใจได้เห็นอภินิหารบ่อยๆ เสริมดวงหนุนดวงชะตา ด้านพุทธคุณ ผู้ใดบูชาเหรียญเสมาหลวง ปู่ทวดจะเป็นผู้ที่จำเริญด้วยสวัสดิมงคลหาที่สุดมิได้ มีประการต่างๆ อาทิจะเป็นผู้เลิศล้ำปราศจากพยันตรายทั้งปวง อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ภัยใดที่เกิดแล้ว ก็จะช่วยระงับดับไป ภัยใดยังไม่เกิดก็จักแคล้วคลาดทุกประการ จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยลาภ คือสิ่งที่ได้มา โดยไม่คาดคิด จากประดังมาดุจสายทาน ไม่มีสิ้นสูญสุดเลย จะเป็นผู้เจริญด้วยยศ คือ เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลาย เมื่อเข้ารณรงค์สงครามแม้ลูกปืน จะมาเป็นหาฝนมิอาจจะระคายผิวผู้นั้นเลย สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทรัพย์ สวดทิพยมนต์เสกคาถา ดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้า ในการงาน นิรันตรายทั่วทั้ง8ทิศ ทำมาหากินอะไร ก็เจริญรุ่งเรือง คาถาบูชา หลวงพ่อทวด ตั้งมโมสามจบ นะโมโพธิปัญโย มหาลาโภ ปริมิสตา นะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภควา ขออาราธนาบารมีแห่งองค์พระโพธิสัตว์หลวงปู่ทวด โปรดอภิบาลรักษาคุ้มครอง ช่วยเหลือ ดลใจให้ทุกท่านที่ประพฤติอยู่ในศีลธรรม มีความเคารพในชาติศาสนา พระมหากษัตริย์จง มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนานเทิน การขอบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด ด้วยการจุดธูป16 ดอกบูชาวัตถุมงคลของท่านรุ่นใดก็ได้ หรือระลึกถึงท่าน ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่ และศรัทธา ท่องนะโมโพธิปัญโย มหาลาโภ ปริมิตตานะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภควา16 จบเท่านี้ ท่านก็รับรู้แล้ว